ทำอย่างไรเราจะเป็นผู้ยินดีตามมีตามได้ อย่างที่บอกพวกเราไปเมื่อเช้า คำว่ายินดีตามมีตามได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ขวนขวาย ไม่ทำอะไร แต่เราหาได้มาเท่าไหร่ ก็ยินดีตามที่เราหามาได้ เรามีอยู่เท่าไหร่ ก็ให้มีอยู่ ก็ให้ยินดีตามที่เรามีอยู่ ไม่ไปทำอะไรที่มันเกินกำลัง ดังนั้นการสันโดษไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไร งอมืองอเท้า ชีวิตไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความฝัน ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น จำพระสูตรที่อ่านไปสักระยะหนึ่งได้ไหมว่า ที่พระศาสดาตรัสถึงว่าให้เราทำให้เต็มที่ เมื่อทำให้เต็มที่แล้ว เมื่อไม่ได้ตามปรารถนาก็ไม่เป็นไร ก็ให้ระลึกเถอะว่า กรรมเป็นสิ่งที่มั่นคง บัดนี้เราจะทำอะไรได้ พระสูตรว่าไว้อย่างนี้ว่า บัณฑิตพึงได้ประโยชน์ในที่ใดๆ ด้วยประการใดๆ ก็พึงบากบั่นในที่นั้นๆ ด้วยประการนั้นๆเถิด เห็นไหมว่าพระศาสดาไม่ให้เรานั่งงอมืองอเท้า หรือไม่ให้เรามีความฝัน ไม่ให้เรามีความไขว่คว้าความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราทำไปแล้วได้แค่ไหน ก็ให้ยินดีตามตรงนั้น พอใจในสิ่งที่มี พอใจในสิ่งที่ได้ต่างหาก